ปูตินได้พูดถึงเขมรพูดถึงนายฮุนเซนว่าขอเตือนฮุนเซนไว้ก่อนเลยนะว่า สำหรับประเทศสยามเนี่ยหรือไทยแลนด์เนี่ย รัสเซียกับไทยแลนด์มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันอย่าพยายามไปละลานเขา ในทางการทูตเนี่ยคำว่าละลานรุนแรงมากวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยเขาเตือนเลย อย่ายุ่งกับประเทศไทยเพราะว่าไทยกับรัสเซียเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานแล้วลึกซึ้งคือมากกว่ามึงเยอะ มากจนกระทั่งกษัตริย์มึงยังต้องก้มหัวให้ฝรั่งเศสแล้วนั่งกับพื้นแต่ในขณะเดียวกันกษัตริย์ไทยนั่งคู่กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสพร้อมครอบครัวพระเจ้าซาร์นิโคลัสมีความเป็นมิตรไมตรีกับสยามประเทศฝรั่งเศสมันจะเอาภาคใต้ทั้งหมดเพื่อคุมทะเลทั้งสองฝั่งดีที่มีรัสเซียเข้ามาถูกก็พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง เมื่อฉายพระรูปเสร็จปุ๊บพระองค์ทรงสั่งให้ไปตีพิมพ์และไปแจกจ่ายกันทั้งทวีปยุโรปเลย เอาไปให้คนเห็นเลยว่าวันนี้สยามคือเพื่อนของเราและในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราไม่ได้ทรงแค่พระราชทานทรัพย์ไปซื้อข้าวให้กับจีนนะรัสเซียเราก็ให้นะ พอให้รัสเซียเสร็จปุ๊บรัสเซียบอกผมปลูกข้าวไม่เป็นครับ ในหลวงเราส่งนักวิชาการเกษตรไปสอนรัสเซียปลูกข้าว ไปปลูกข้าวที่รัสเซียปรากฏว่าตอนนี้รัสเซียปลูกข้าวกินเองได้อะไรได้ไม่อดตาย นี่คือความสัมพันธ์ที่ดีพัทยารัสเซียเยอะด้วยครับโอมาเฟียมาเยอะนะพัทยา แล้วบรรดามาเฟียนี่นะว่าจีนว่าโหดนะจีนเกาหลีว่าโหดแล้วนะ มึงเจอรัสเซียเข้าไปเนี่ยศพหาไม่เจอ ไอ้จีนที่มันอยู่ในเมืองไทยที่มันเป็นมาเฟียกับเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหไอ้นี่ยังว่าโหดมันยังเห็นศพนะ แล้ววันนี้มันก็มีสาวเขมรอัดคลิปด่าไทยไอ้เด็กเกิดมายังไม่ทันโผล่ขึ้นมาเลยมาอัดคลิปด่าไทยด่าว่าไทยเป็นโจรเป็นเสียมไปปล้นแผ่นดินของมันไปอะไรของมันหมดมาลุกลานประเทศมัน นี่เดี๋ยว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 ถามนิดนึงอะ เขมรมีแผ่นดินตรงไหน ต้องถามอย่างนี้ก่อนเขมรมีแผ่นดินตรงไหน ตั้งแต่ในอดีตที่มึงโตกันมาในแคมป์คนงานเนี่ย มึงไม่ได้มีแผ่นดินอยู่นะมึงมาอาศัยขอมอยู่ มึงไม่มีแผ่นดินอยู่เพียงแต่ว่ามึงเนี่ยมาปล้นเอานะมึงไปลอบสังหารพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า พอลอบสังหารชัยวรมันที่เก้าแล้วทีนี้พากันโง่หมดเลยเด็ก พากันโง่หมดเลยจะทำยังไงต่อไปล่ะ ไอ้เชื้อพระวงศ์ขอมเก่าที่หนีไม่ทันที่อยู่ในนั้นนั่นก็บอกอ๋ออย่างนี้พวกเราใจเย็นนิดนึงปกติแล้วเราจะเอาช้างเนี่ยเลือกผู้นำประเทศ ทีนี้เราจะปล่อยช้างที่ของพระเจ้าชัยวรมันเนี่ย เอามาเดินแล้วก็ให้พวกผู้คนเนี่ยที่นั่งอยู่สองฝั่งทางเนี่ย ให้ดูว่าช้างเนี่ยเดินไปหาใครคนไหนแล้วไปหยุดอยู่หน้าใครไอคนนั้นก็จะเป็นคนครองนครนี้ครองอาณาจักรแห่งนี้ ทีนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไอ้แตงหวานเนี่ยมันนอกจากมันจะเอาแตงไปเลี้ยงพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าแล้วมันจะเอาไปเลี้ยงพวกสัตว์ประเภทช้างอีก ทีนี้ช้างมันจำหน้าคนได้ไงช้างมันเหมือนเรามันจำคนได้ พอปล่อยช้างเดินมามันก็มองซ้ายมองขวามองเอ๊คนที่ให้กูกินอยู่ไหนวะอ้าวเจอแล้วนี่รีบเดินตำจำจำจำแล้วไปหยุดอยู่หน้าไอ้นะไปหยุดอยู่หน้าไอ้ตะซอปะแอม ทุกคนก็ตกใจบอกเอ้านี่ไง คนนี้แหละที่จะเป็นคนปกครองอาณาจักรนี้ เพราะคนคนนี้เป็นคนใกล้ชิดที่พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเนี่ยทรงปราบปลื้มมากพระราชทานเอ่อหอกเอาเหล็กเนี่ยไปตีเป็นหอกแหลมๆแล้วก็เอาไปพระราชทานให้ให้มันเป็นหัวหน้าคนงานให้มันอยู่ในสวนคอยปลูกแตงให้กินจริงๆเนี่ยถ้าฉลาดสักนิดนึงนะ เดินไปตลาดก็เจอแล้วแตงในตลาดเต็มเลยอะ นี่เพราะขี้เกียจหรือไงก็ไม่ทราบหรือไงออกไปข้างนอกไม่ได้หรือนะอะไร ไปแดกกันในรั้วในวังก็ไอ้ตาซ้อไปแอมมันก็ไปเอาเมล็ดพันธุ์มาจากข้างนอกเนี่ยแหละแล้วมันก็มาปลูกอยู่ข้างในมันไม่มีเงินทาสมันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกินนะ ทาสเขมรสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเงินนะ เขาเลี้ยงด้วยอาหารเขาตอบแทนเป็นค่าแรงด้วยอาหารไอ้นี่มีโอกาสก็เดินผิวปากปิ๊ดปี้ปิ๊ดไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ไปเอามาแล้วก็มาปลูกอยู่ข้างในพอโตขึ้นมาก็เอาไปกินกันกินกันพระเจ้าชัยวรมันก็นั่งน้ำลายยืดน้ำลายไหลก็ถามว่ากินอะไรเหรอตัว อ๋อข้าพเจ้ากินแตงครับแตงเป็นยังไงล่ะไหนลองชิมหน่อยสิมันอร่อยไหมเนี่ย พอกัดไปคำเดียวโอ้โหเหมือนแดกฮอนนะพออมไปเม็ดเดียวปุ๊บแม่งเหมือนอยู่ในน้ำตกเลยอร่อยอร่อย ไอ้แตงหวานแม่งก็เลยโชคดีไงก็เลยเป็นคนใกล้ชิดของพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าแล้วในขณะนั้นเองเนี่ยคนของมีอยู่สองแสนกว่าคนปกครองอาณาจักรเบอเริ่มเทิมก็คือคนชั้นปกครองอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ เสร็จทีนี้ไอ้พวกเขมรที่มาอยู่เนี่ยมันก็ประมาณสี่ห้าแสนคนถามว่า ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็คิดว่าพวกเยอะกว่าแล้วก็มีการปลุกระดมกันเหมือนกับไอ้ฮุนเซนตอนเนี้ยมาปลุกระดมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่งก็ไปทำการปฏิวัติรัฐประหารไปจับพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเชื่อทิ้งเลยจบเลย ทั้งที่จริงๆพวกมึงเนี่ยถูกไอ้โจต้ากวนหลอกมาเดิมทีเนี่ยมึงไปอยู่ทางใต้ มึงไปอยู่แถวแถวชวามึงไปอยู่ในนั้น แล้วถ้าตอนนี้ถ้ามึงอยู่ตรงชวานะพวกมึงรวยกันทุกตัวแล้วไม่ต้องมานั่งแดกหมาแดกแมวกันอย่างนี้หรอกไม่ต้องแดกงูเหลือมตามท่อหรอกมึงรวยแล้วเพราะชวาโอ้โหทองคำเพียบเลย มึงอยู่บ้านใครบ้านมันขุดเจอทองก็เป็นของมึงเขมรก็มีทองแต่คนเขมรไม่ได้ครอบครองไม่มีปัญญาที่จะไปขุดเพราะฮุนเซนสั่งให้ฝรั่งเศสขุดเอาให้จีนขุดเรียบร้อย ดังนั้นคนเขมรมันจึงไม่มีแผ่นดินอยู่ไอ้ที่มาอยู่เนี่ยพวกมึงมาอยู่ในฐานะทาสเท่านั้นเองอย่าไปตกใจเราเป็นแผ่นดินของมึงแม้กระทั่งตอนที่ฝรั่งเศสมาเนี่ยทำไมเขาปกครองมึงในฐานะเมืองในรัฐในอาณานิคมเนี่ยทำไมเวลาเขาทำสนธิสัญญาเนี่ยทำไมเขาไม่ทำสนธิสัญญาสยามกับเขมรน่ะหรือสยามกับกัมพูชาล่ะ แม้กระทั่งสยามกับฝรั่งเศสคำว่าฝรั่งเศสยังไม่มีเลยมันเป็นสนธิสัญญาสยามอินโดจีนพอพวกมึงมาอยู่เสร็จแล้วพวกมึงก็มาเป็นขี้ข้าสยามก็ทำสัญญาไว้กับอินโดจีนตอนนั้นสิงคโปร์มาเลนี่ยังไม่โผล่หัวมาเลยนะ ยังไม่โผล่หัวมาเลย มีแต่สยามพวกมึงเป็นเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ตรงนั้น ไม่มีเขมร ขนาดสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสยังไม่มีเลยมีแค่สนธิสัญญาสยามอินโดจีนเท่านั้นอินโดจีนก็คือแถบนี้ทั้งหมดอะ แล้วเสร็จเนี่ยฝรั่งเศสแม่งก็ปล้นเราทุกจังหวัดเลยเนี่ยจังหวัดที่ติดทางทะเลเพราะว่าอะไรครับฝรั่งเศสมันเป็นเจ้ามหาสมุทรในตอนนั้นมันครองน่านน้ำอยู่ กองทัพเรือฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจทางเรือ พอมันเห็นอ่าวบ้านเรามันก็โอ้โหไม่กว้างอย่างนี้วะยึดมากเลยดีกว่ามึง ก็เอาจันทบุรีตราดเราเอาฝั่งตรงข้ามจันทบุรีตราดเราอะไรฮะเกาะกงประจันทคีรีเขตศรีโสพลเล่นไปเรียบเลย แล้วต่อมาก็ได้คืนมาแต่กว่าจะได้คืนมาแต่ละจังหวัดฝรั่งเศสแม่งก็ตุกติกเหมือนกันนะฮะขนาดทำสนธิสัญญาไปแล้วมันยังตุกติกมันจะเอาจันทบุรีเราให้ได้อยู่นั่นน่ะ จนกระทั่งเราก็เถียงกันไปเถียงกันมามันก็ยอมรับพอมันคืนจันทบุรีตราดเสร็จปุ๊บมันก็จะคืนตะหลังก่อนจะไปมันก็ทำสนธิสัญญาพอเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะมันเกิดสงครามฝรั่งเศส พอมันเกิดสงครามปุ๊บมันเหมือนกับตอนที่มันบุกยึดจีนนะฝรั่งเศสพอมันเจออิตาลีตีปุ๊บอิตาลีนี่ก็โง่เธอไปเชื่ออังกฤษ อังกฤษสวาปามคนเดียวเลยพออิตาลีเชื่อปุ๊บถอนกำลังออกแล้วไปรบกันอยู่ที่ฝรั่งเศสไอ้ฝรั่งเศสแม่งกำลังจะล่อจีนอยู่อีกดอกหนึ่ง ปรากฏว่าต้องยกเลิกแล้วต้องรีบกลับไปช่วยรบที่ที่ฝรั่งเศสเราก็เหมือนกันพอฝรั่งเศสมันโดนโจมตีปุ๊บก็ถอนกองทัพมันออกไปแต่ว่าในสนธิสัญญาสยามอินโดจีนนั้นเขาบอกว่าเกาะแก่งต่างๆที่อยู่ทางซีกขวาเนี่ยให้ตกเป็นของสยามประเทศไป แต่ปกติแล้วทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าเวลาเขาคืนพื้นที่ฝรั่งเศสก็มักจะมาทำพิธีส่งมอบ สุดท้ายคือเกาะกงเนี่ยเราไม่ได้ทำ ฝรั่งเศสมันกลับไปก่อนพอมันกลับไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ไปเอาคืนด้วยเราก็แบบเออมันคืนเราละเรามีสนธิสัญญาแล้วก็คนไทยแม่งก็อยู่ตรงนั้น ก็เลยไม่ได้ไปเอาคืนเขมรเล่นเพียบเลยทีนี้เขมรล่อหมดเลยพอล่อหมดเสร็จปุ๊บเราจะไปเอาบอกของกูสุดท้ายเขมรล่อไปแล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นประเด็น แล้วไม่มีใครกล้าที่จะไปเอาสนธิสัญญานี้กลางออกมาชัดๆแล้วก็ไปเรียกร้องเอาแต่ปล่อยให้ฝั่งเขมรไปฟ้องอยู่ฝ่ายเดียว นี่คือความข้าราชการที่แม่งไม่เคยคิดจะทำอะไรเลยนี่มันก็เลยเป็นอย่างนี้เราเลยเสียดินแดนตรงนั้นไปโดยที่ได้แต่นั่งทำตาปริบๆ